เกมในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้กำลังจะกลับลงทำการแข่งขันกันต่อครับเกมระหว่างบางบอนวิลล่ากับเพียบครับดาร์บี้แมตช์ครับมาครึ่งเวลาแรกเป็นเพียบครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแต่ผมเชื่อว่าครึ่งเวลาหลังครับน่าจะมีสกอร์เพิ่มเติมครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันต่อครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็เรียกว่าตัวผู้เล่นก็ ถือว่าใช้ เกิดจะเป็นชุดเดิมกับครึ่งเวลาแรกครับมาเตะจังหวะนี้ฉลับออกข้างครับ โอ้โหแล้วตั้มจะยิงตามน้ำลูกนี้ไม่โดนครับจังหวะสุดท้ายพี่อาด่ากลับมาแต่เข้าในแล้วเปิดทะลุช่องลูกนี้มาไม่ถึงครับตีสกัดทิ้งออกหลังไปได้ครับ ยังได้เป็นเตะมุมในด้านฝั่งขวาครับสำหรับบางบอนวิลล่าครับ ครึ่งหลังสตาร์ทมาเนี่ยกลับมาใช้เป็นผู้เล่นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับบางบอนวิลล่าครับ เตะมุมยกเข้ามาแล้วพี่เตะโอ้โหได้วางลูกนี้ครับ ไม่ตรงกรอบครับ โอ้ท้าบอลแรกด้วยเท้าขวาครับนอกกรอบเขตโทษครับโอ้ลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ถ้าเข้าขึ้นมาสวยทันทีครับจังหวะแบบนี้ครับ ถือบอลก่อนแล้วมาสวยครับชาติไปต่อทางขวาแล้วยิงหักข้อไม่ถึงครับโอ้โหดูครับชันแหลบนิดนึงเพียบ ดากลับมาได้ครับแท็กให้ลูกนี้ดองต้องเตะทิ้งครับโอ้โห วันนี้นี่ขาดประกันหลังตัวหลักไปครับทางด้านนี้ตรงครับก็เอาทางด้านดองกับปิงเนี่ยลงมาเล่นเป็นกองหลังครับสองคนครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกทีครับทางด้านขวาครับ เปลี่ยนทุ่มมาครับบอล ทุ่มยัดเข้ามาวัดบอลอีกทีหนึ่งเปิดฉลับมาเตะทิ้งเอ้าบอลจังหวะสองแม่ต้องยิงด้วยซ้ายลูกนี้ข้างไม่ถนัดครับวัด เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ โอ้โหแล้วแปะสวยด้วยทางซ้ายแท็กเอาทันครับข้างหน้ามีสองคนแท็ก โอ้โหยิงลูกนี้ไม่เหลือครับ โอ้จังหวะนี้จะส่งก็ได้จะยิงก็ได้แล้วแท็กเลือกที่จะยิงเองครับโอ้โหมุมบนครับเสาแรกครับลูกนี้แสกหน้าเสาตูแล้วเด้งเข้าไปเลยครับ โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าเหนือชั้นครับแท็กครับ โอ้เด็ดขาดมากครับศูนย์หน้าวินเทจครับ โอ้โหมาได้ประตูที่สองครับเพียบโอ้โหเกมแบบนี้นี่ ต้องบอกว่าไม่ง่ายครับที่บางบอนวิลล่าจะกลับมาเอ้าแล้วจังหวะนี้ไปชนกันเองพี่หายยิงอีกทีนึงไม่ตรงกรอบครับบางบอนวิลล่า โอ้โหดูครับ มันได้ประตูที่สองแล้วตอนนี้บางบอนวิลล่านี่ตกที่นั่งลำบากแล้วครับงานหนักเป็นสองเท่าตัวครึ่งหลัง จังหวะที่ให้หนึ่งสองมาแล้วแท็กดูครับจังหวะนี้มีความเร็วครับ เต้เอาบางแล้วจะไปเล่นต่อลูกนี้เพื่อสิโอ้ให้เป็นลูกทุ่งกับเพียบแล้วเล่นเร็วขึ้นมาไป ตี ให้ลูกนี้ไปทีหนึ่งก็ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ชันแหลบออกข้างครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ทุ่มไก่เข้ามาลูกนี้เอาปัดไปเสาสองโอ้โห ดูว่าเสาสองนี่มีตัววิ่งจะเข้ามาชาร์จอยู่แล้วครับ ยังดีที่บอลสุดท้ายออกหลังไปก่อนครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับแท็กให้ตรงกลางตามพลิกเข้าขวาสวยครับแล้วตอนนี้ยิงโอ้โหไม่ได้ครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ บอลข้ามฟากออกมาตั้งทางขวาบอล โอ้โหเราให้ลูกนี้แม่ต้องแก้ไขยังทำได้ดีครับบางวิล่า บอล โอ้โหดูครับตรงกลางไม่มีใครเข้ามาบอลต้องพายกันมาตั้งกันใหม่ครับ เต้ ชิปยาวขึ้นมาทางซ้ายสวยแล้วแปะคืนจังหวะเดียวพี่อาตรงกลางลูกนี้ดีเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหจังหวะสุดท้ายฉลับออกหลังครับไปเตะมุมครับ ยังเข้าไปลุมสองคนแล้วทำได้ดีครับจังหวะนี้ครับสำหรับเพียบ เตะมุมอีกทีครับทางด้านขวาครับบองวิล่าพี่อาไปเตะเองครับ เปิดยัดมาตรงกลางยังโหม่งทิ้งออกมาได้ครับ ทุ่มไก่มาบอลพลิกโอ้โหจับบอลลงไม่ดีครับ ออกด้านข้างไปเป็นลูกทุ่มครับแล้วดูครับผู้สาวตูมาทุ่มเองเลยครับเล่นเร็วทันทีครับบางบอวิล่าตามหลังอยู่สองประตูครับ ยาว ยิงไกลลูกนี้แม่ตกลงแล้วก็เตะทิ้งครับเจมเอาแล้วจังหวะสุดท้ายปัดทิ้งอีกทีหนึ่งตั้ม ต้องเคลียร์ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ วัดเปิดยาวดองมงแล้วบอลฉลับมาจังหวะสุดท้ายออกข้างครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับแล้วแม่ยาวจะเล่นเร็วไม่ได้ครับดูแล้วจังหวะนี้ ทุ่มไกลแทนแล้วก็ปิงครับแม่ยังเล่นเกมรับได้ดีแล้วโผล่เข้าทางแท็กด้วยครับ ให้ตรงกลางมาย้อนหลังเพื่อนอีกโอ้โห บอล วัด จะล็อกหลบลูกนี้ไม่ผ่านแล้วดูว่าแกสวนกลับปิงโยกเข้าในมาสวนเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โห ยังยืดขาไปสกัดได้ครับผู้สาตู แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าด้านข้างสนามครับ จะถอดเอาตีออกส่งพี่หนูลงครับถอดพี่อาออกเอาบูมลงมาครับสำหรับบางบอนวิลล่าครับ เปิดไปเสาสองโอ้โห จังหวะนี้ลึกไปเยอะครับ เพราะเล่นสั้นทันทีครับพี่เต้ ชาติ ย้อนกลับมา วัด บอลเอาแล้วเล่นยากแล้วตอนนี้แต่ไปเข้าทางเพียบครับต่อส้นมาสวยแท็กปานโค้งโอ้โหลูกนี้ไม่เหลือแล้วเสาแรกครับแท็ก โอ้โหนี่ต่อส้นมารู้กันเลยครับแท็กกับ ทางด้านฝ่ายครับ โอ้วิ่งมาแปรลูกนี้ไม่จับเลยแท็กครับวิ่งมาปั่นด้วยเท้าขวาครับเสียบเสาแรกเข้าไปสวยงามครับ โอ้เป็นสามประตูต่อศูนย์โอ้ต้องบอกว่ายากแล้ว ต้อง ถ้าจะกลับมานี่ประตูแรกต้องหายเจอซะก่อนครับทางด้านบาบามิล่าครับ โอ้โหดูแล้วลูกเกมแบบนี้ครับ ลำบากแล้วครับพวกเขา บูม ชาติ บางแล้วม้วนออกมาทางขวา บอลข้ามฟ้าออกมาพี่เต้ วัด ดีลงมาทางขวาบอล พี่เต้เปิดชันแลบออกข้างครับ ตุ้มเร็วเลยครับบอล โยกเข้าในมาสวยโอ้โหแล้วผิวหลบไปสองไม่ยิงต่อเอาเอาไว้คนแล้วยิงโอ้โหหลบสี่คนเข้าไปครับพี่เต้ โอ้ถ้าเข้านี่นะผมว่าโอ้โห สุดยอดเลยครับประตูนี้ถ้าได้ครับ แต่ว่าไม่ได้ครับแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาโอ้โหพี่เต้ ทำดีทุกอย่างแล้วมาตายตอนจบครับ โอ้ถ้ายิงเข้าไปนี่สุดยอดครับประตูเมื่อสักครู่ เข้าไปคนเดียวสี่คนครับแม่ ดอง เบิ้ลเร็วมาทางด้านขวาพี่หนูคือตรงกลางเอาย้อนหลังเพื่อนครับปั๊มที่บอลยิงสวนเลยครับบูมไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวแล้วด้านข้างสนามครับ สำหรับบองวิลล่าครับ เอา ยังไงครับเล่นต่อไปก่อนครับ ทิ้งยาวมาไปผ่านบอลครับอาตรงกลางเก็บได้บองวิลล่ายาวแปรมาด้านขวาปุ่ม ชันแหลมเอ้าแล้วจังหวะนี้มาเตะทิ้งครับ โอ้น่าจะโดนหน้าครับเอาน้ำไปเพื่อนได้ข้างสนามครับ บอลฉลับมาเข้าหน้าพอดีครับแม่บูม ล่วงลงไปครับแม่ น่าจะมึนครับแม่ ทุ่มไกลแล้วโอ้โหได้แค่เรียบร้อยครับ โอ้โหยาวครับแม่จังหวะนี้ต้องชมครับ โอ้เพื่อน ต้องบอกว่าทุ่มไกลเข้ามาครับโอ้โหแล้วโหม่งลูกนี้เรียบร้อยครับ เอาละโอ้ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามครับตอนนี้ครับตีไข่แตกสำเร็จครับบางบอนวิลล่า ตามฟ้าออกมาทางขวาพี่หนู โอ้โห แม่เปิดลูกนี้ไปไหนไม่รู้ครับแม่ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเคาะเล่นเร็วทันทีครับบางวิลล่า ข้ามฟากแหมไม่ดีซะแล้วบอลพี่หนู แหมจังหวะนี้ บอลกลับมาได้แต่ตัวเล่นไม่ได้ครับยาวตัดเข้าในมาสวยครับ ล็อกเข้าในมาไม่ผ่านใครได้ทีครับบอล คืนกลับมายาว เปลี่ยนแกนข้ามฟากออกมาทางขวา สับบอลไม่ค่อยดีแล้วอู้จังหวะนี้เข้าบอลพวดครับเพียบ เอาแล้วมาได้ฟรีคิกสำคัญครับ โอ้แล้วยิงดีๆมีโอกาสครับตำแหน่งแบบนี้ครับ เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกของบางบอนวิลล่าจะทำได้ดีขนาดไหนครับโอ้มีโอกาสลุ้นจากเซตพีซครับ ดูที่บอลนี่เป็นยาวครับ เลยลูกสูตรครับไหลมาบอลแปลูกนี้ไม่ผ่านตัวบล็อกครับแม่นี่ยังวิ่งปีออกมาบล็อกได้เร็วครับจังหวะสุดท้ายครับเพียบ ยังได้ไปลูกทุ่มในด้านขวาอีกทีครับ เปิดยาวก็โป่งเอ้าแล้วตรงหูบอลตกลูกนี้ โอ้ตรงกลางเล่นไม่ได้ครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่ โอ้โหลึกมาถึงเสาสองแล้วโหม่งลูกนี้ก็เลยบอล มุมมันไม่มีแล้วครับแม่ เป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาครับ ขอเล่นสั้นๆครับ ปิง ไปเองครับทางด้านซ้ายครับ จ่ายทะลุขึ้นมาจังหวะนี้แท็ก เพื่อนวิ่งทำทางไปปิงโอ้ยบอลมาย้อนหลังแล้วเล่นไม่ได้ครับ เล่น รีบตั้งเตะเราเล่นเร็วแล้วโอ้โหแต่ว่าจ่ายบอลไม่ค่อยแม่นครับ ทิ้งยาวมาแล้วโอ้โหปลายใจร้อนครับว่า โอ้จังหวะนี้เพื่อนเติมทางซ้ายครับ ไปตัดสินใจเล่นเร็วแล้วไม่ดีครับ ทิ้งยาวมาเจาะดูครับยาวเอาเป็นบูมครับ ปอมยาว เอาแล้วจังหวะนี้เล่นยากครับกระโดดทีก็ไม่ตรงเพื่อนซะแล้วครับมา เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเพียบ ต้องการประตูที่สองครับเพื่อจะกดดันให้เหลือช่องว่างแค่ประตูเดียวครับสำหรับทางด้าน บางบอลวิลล่าครับ
อะไรครับ อันนี้อ่ะครับ เพิ่งเริ่มเพิ่งเตะไปมากสุดสี่แมตช์เองพี่ เหลืออีกเป็น เหลือเป็นสิบอ่ะพี่ เหลืออีกเป็นสิบอ่ะ เหลืออีกเป็นสิบแมตช์อ่ะ
เปิดไปเสาสองปุ่มโอ้ ไม่จับบอลครับบ้านจังหวะสุดท้าย พยายามจะดีดจังหวะแรกเลยแล้วดูว่าพอเตะไม่โดนเสียโอกาสไปเลยครับทันทีครับโอ้โห บางบอลวิลล่านี่ต้องการประตูที่สองเพื่อจะกดดันครับ ทิ้งบอลยาวมาแชมป์ลงมาเก็บบอลไม่ดีครับตอนนี้เอาปั๊มกันแล้วดูครับ เสียบอลครับ ดาขึ้นมาสวยครับตั้มไปต่อหรือเปล่าจังหวะสุดท้าย อ่าแล้วมือไปดึงครับโอ้ดูครับจังหวะนี้เราเล่นเร็วทันทีครับบอลวิลล่าต้องการตัวอ้าวแล้วฟาวอีกแล้วโอ้โหเพียบ เริ่มจะตัดฟาวแบบนี้ผู้ตัดสินต้องมีการฟาวไว้บ้างครับ จังหวะแบบนี้บางทีโอ้โหดูครับนำอยู่แล้วไปตอดนิดตอดหน่อยครับ ตอดอย่างกับประกาศเลยครับ ถึงตอดบ่อยๆผู้ตัดสินอาจจะควักใบเหลืองแจกได้ต้องระวังครับ พี่หนูไปทิ้งออกมาข้างหน้า ไม่มีใครครับลึกเข้าซองครับพลเล่นเร็วทันทีครับปอม คืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ให้เดี๋ยวมาตรงกลางจับบอลไม่ดีครับตรงนี้ ดากลับมาได้ครับบอลวิลล่าครับบอล วัด ให้จะทะลุตรงกลางไม่ผ่านครับแชมป์แปะมาซ้ายแท็กเบิ้ลจังหวะเดียวสวยทางขวาตั้มอ่าแล้วมีพื้นที่ครับ จับบอลลงมาตรงนี้ให้ตรงกลางยิงแล้วก็โอ้โหไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ โอ้แท็กครับเกิดจะทำแมทริกได้ครับเมื่อสักครู่ บอลสุดท้ายปิ้งเตะทิ้งออกมาก็ไม่มีใครครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับ โอ้เอาวัดออกนี่เดี๋ยวต้องดูว่าใครจะลงไปเล่นเป็นปราการหลังตัวสุดท้ายครับ โอ้แล้ววัดออกแบบนี้นี่ไม่มีคนเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ จะให้ใครเล่นครับหรือว่าจะเล่นกองหลังสองคนเดี๋ยวต้องดูครับบางบอลวิลล่าครับ พี่หาเปิดยาวขึ้นมาไม่ผ่านน้องครับเตะทิ้งออกมา บอลพักอกลงมาสวยครับ พี่หา ล็อกเข้าในมาแปะลงมาได้สวยครับหนึ่งคนแล้วยิงไกลลูกนี้เอ้าโอ้โหบอลสุดท้ายมายังรับแล้ว เจมส์ดูครับเล่นเร็วเปิดออกมาโอ้โหจะให้แท็กไม่แม่นครับ จะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามอีกทีครับ จบจากเกมคู่นี้ครับในคู่ถัดไปครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างทางด้านมันเดย์ครับจะลงสนามเจอกับบางลำเจียกครับในคู่ถัดไปครับ ยังไงมาถึงสนามแล้วก็เตรียมตัวกันได้เลยครับทั้งสองทีมครับ ครึ่งเวลาหลังเหลือแค่สามนาทีครับยังไงเวลาจะได้ไม่ เหลกันด้วยครับ ปุ่มไก่ขึ้นมาแล้วโอ้โหโหม่งทิ้งแถวสองแท็ก เปิดยาวมาโอ้โหแม่ต้องถูกกระบดแล้วลูกนี้แม่ดูครับ บนเตะสวยขึ้นมาโหม่งได้แล้วพี่อาเก็บได้ด้วยครับ บางอยู่จังหวะสุดท้ายไถมา แล้วบอลไม่ออกครับจังหวะสุดท้าย แชมป์เตะชันแลบ แท็ก บางแล้วโดนกระแทกจากด้านหลังโอ้โห อ่าดูจังหวะนี้ รถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถบรรทุกเลยครับเมื่อสักครู่ โอ้โห ล่วงลงไปครับแท็กรูปร่างเป็นรองเยอะครับ แต่ว่าได้เป็นลูกฟรีคิกแทนครับสำหรับเพียบตั้มครับ ชิปเข้าไปในกรอบโทษปะโอ้เป็นแท็กครับลูกนี้โหม่งโอ้บอลมาโดนกลางศีรษะครับ เป็นตั้งเตะจากเป่าประตูเล่นเร็วทันทีแล้วตอนนี้บางบอลวิลล่าครับ กองหลังใช้แค่สองคนแล้วตอนนี้ครับ ชาติยิงชันแลบออกข้างยังได้ไปทุ่มอีกทีครับ ต้องการประตูที่สองครับเพื่อจะลดช่องว่างแล้วตอนนี้บางบอลวิลล่าครับ ก่อนจะได้ประตูที่สามนี่ต้องมีประตูที่สองก่อนครับ พี่เต้ ไอ้ทะลุอ้าวแล้วไปจุดเกรงใจครับลูกนี้ครับยาวก็ไม่เล่นบูมก็ไม่เล่นครับ จบจากเกมคู่นี้ครับในคู่ถัดไปจะเป็นเกมระหว่างมันเดย์จะลงสนามเจอกับบางลำเจียกครับยังไงมาถึงสนามแล้วรบกวนเตรียมตัวได้เลยครับ จะได้มีเวลาลงไปยืดเส้นยืดสายกันครับทั้งสองทีมครับ แชมป์ อ่ามือไปดึงอีกแล้วครับแม่ เสื้อตัวเองก็มีอยู่แล้วจะไปอยากได้เสื้อคู่แข่งอีกครับ อ่า อ่าแล้วมาดูฟรีคิกครับจังหวะนี้ครับบอลยิงโอ้โห สนามมันอาจจะสั้นไปหน่อยครับ จังหวะนี้ เป็นตั้งแต่จะเป่าประตูขึ้นมาครับ ปิงครับตูดผู้ยาวมาทางขวาพี่หนูพักอกลงจะให้เพื่อนเล่นต่อไม่ได้ปั๊มกันพี่หนูยังได้ครับแปะออกมา แชมป์ ถนัดเท้าซ้ายครับแชมป์ให้มาตั้ม บานอยู่แล้วแย่งจากเท้าลูกนี้ให้ไปแม่บอลดูแล้วขุกขิกมาเป็นเพียบอีกแล้วครับปิงให้ไม่ผ่านบูมครับเตะทิ้งออกมาได้ครับเอาแล้วบอลสุดท้ายไม่ออกด้วยครับ ตั้มมงถึงก่อนจังหวะสอง เอ้ายังได้ครับตั้มกระตกเข้าไป บอลมันไม่มีน้ำหนักครับจังหวะนี้ครับ โอ้นาทีสุดท้ายตอนนี้เหลือไม่เหลือไม่กี่วิแล้วครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ เพราะฉะนั้นเกมระหว่างมันเดย์กับบางลำเจียกยังไงเต็มตัวได้เลยครับมาถึงสนามแล้วครับมันเดย์กับบางลำเจียกครับ จะได้ลงมาทำการแข่งขันกันต่อเลยครับทั้งสองทีมครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับเจอผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ ทั้งบางทั้งบางบอลวิลล่าครับแล้วก็เพียบครับเชิญที่กลางสนามเลยครับ เชิญที่กลางสนามก่อนครับทั้งสองทีมครับ ทั้งเพียบแล้วก็บางบอลวิลล่าครับยังไงก็แล้วแต่ต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งเพียบแล้วก็บางบอลวิลล่าด้วยครับ อ่าสำหรับ เกมนี้ก็เป็นทางด้านเพียบครับโอ้เอาชนะไปได้ครับยังไงจังหวะไหนกระทบกระทั่งกันบ้างครับเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แล้วครับยังไงขอโทษกันครับ ยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งเพียบแล้วก็บางบอลวิลล่าด้วยครับ